ก่อนที่เราจะไปรับชมวิดีโอนะฮะ อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้ กดเลย กดยัง
10 วิธี
เธอดีเกินไป เราเลิกกันเถอะ เธอ เราคิดว่าไลฟ์สไตล์เราอ่ะมันไม่ตรงกัน เราเลิกกันเถอะ
ยังไม่พร้อมที่จะฟังไม่รับสาย
เราคิดว่าเราเข้ากันไม่ได้ เราเลิกกันเถอะ
ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
เราเลิกกันเถอะนะ เราอยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่าเรา เราแคร์เธอนะ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
เธอเราอยากจะบอกว่า
ของใครมาห่างกันสักพักห่างกันสักพักเพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่า
เรายังไม่พร้อมอ่ะ เราอยากอยู่คนเดียว เลิกกันเถอะนะ
คือเลยต้องอยู่คนเดียว
เธอไม่มีเวลาให้เราเลย เราเลิกกันเถอะ
เลิกกันเถอะเลิกกันเถอะเลิกกันเลิกกันเถอะเลิกกัน
คือเราคิดว่าเราน่าจะไปกันไม่รอดหรอก เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ เราเลิกกันเถอะ เรามีแฟนใหม่แล้วอะเธอ เราขอพูดอะไรกับเธอตรงๆเลยนะ เราเลิกกันเถอะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 วิธีบอกเลิกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ